ส่วนลงทุนทำกินนะคะพูดถึงปัญหาสินค้าเกษตรค่ะ ราคายางพาราที่ยังคงผันผวนนะคะหลายฝ่ายก็มองนะคะว่าวิธีที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คือการจัดการด้านต้นทุน เพราะว่าเป็นแนวทางที่เกษตรกรสามารถดูแลตัวเองได้ ขณะที่การนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยก็กลายเป็นทางเลือกที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญหลายคนแนะนำนะคะว่าควรจะเร่งมาปรับใช้ค่ะ เพราะนอกจากจะช่วยลดต้นทุนแล้วยังช่วยเพิ่มคุณภาพให้ผลผลิตด้วย รูปธรรมความสำเร็จเรื่องนี้มีให้เห็นแล้วนะคะ กับชาวสวนยางพาราในจังหวัดเชียงราย หลังจากที่ตัดสินใจนำเทคโนโลยีการทำสวนยางระบบเจาะมาใช้ ไปติดตามกับคุณอังสนาวงเจ๊เซมค่ะ
สามปีหลังนำเทคโนโลยีการเพิ่มผลผลิตด้วยฮอร์โมนเอทิลีนระบบเจาะมาใช้ ชาวสวนยางพาราในจังหวัดเชียงรายคนนี้บอกว่าได้ผลเกินจากที่คาดไว้ เขาเสี่ยงทดลองกับต้นยางที่มีอายุเพียง ห้า ปี แม้จะสวนทางกับข้อมูลทางวิชาการที่เคยแนะนำให้ใช้กับต้นยางอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป แต่ผลการทดลองกลับพบว่าได้น้ำยางมากกว่าปกติถึง สาม เท่า โดยที่สภาพต้นยางยังคงสมบูรณ์แข็งแรง
คือมันก็สร้างเปลือกใหม่ขึ้นมา แล้วก็ดีกว่าเก่าอีก เปลือกใหม่ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะเพิ่มปริมาณน้ำยางให้เราอีกนะฮะ มันเหมือนสร้างสร้างสร้างปริมาณให้อีก
อุปกรณ์ทั้งหมดประกอบด้วยหัวตอก หัวจ่ายเอทิลีน สายยางปล่อยฮอร์โมน วาล์วเติมเอทิลีน ลวด และถังรองน้ำยางขนาด สาม ลิตร ราคาต้นทุนตกชุดละไม่เกิน หกสิบ บาท เท่ากับว่าสวนขนาด เจ็ดสิบ ไร่ที่มีต้นยางเปิดเจาะ สี่พัน ต้น ใช้เงินลงทุน สองแสนสี่หมื่น บาท การติดตั้งอุปกรณ์ต้องตอกหัวจ่ายเข้าไปบริเวณเปลือกยางที่ความลึก ห้า มิลลิเมตร สูงจากโคนต้น ห้าสิบ เซนติเมตร จากนั้นอัดฮอร์โมนทิ้งไว้ แล้วใช้เหล็กแหลมเจาะทำมุม สี่สิบห้า องศา ก่อนนำหลอดเสียบเข้าไปในรูเจาะ เกษตรกรจะต้องทำแบบนี้ทุกๆ สาม วัน เพื่อให้ต้นยางมีเวลาสร้างน้ำยาง ต้นยางหนึ่งต้นสามารถเจาะได้รอบหัวตอก หรือประมาณ แปดถึงเก้า ครั้ง ฮอร์โมนจะทำหน้าที่ไปกระตุ้นให้น้ำยางไหลได้นาน แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง ต่างจากการกรีดแบบทั่วไปที่น้ำยางจะไหลเพียง สี่ ชั่วโมง นี่คือคำตอบว่าทำไมระบบนี้ทำให้เกษตรกรได้ผลผลิตมากกว่า ระบบเจาะยังสามารถทำได้แม้จะเป็นช่วงฤดูฝน โดยใช้เพียงพลาสติกหุ้มส่วนที่เจาะและถ้วยรองน้ำยางเอาไว้ ขณะที่การกรีดมีความเสี่ยงสูง หากน้ำฝนไหลเข้าหน้ายางและลิ้นรองน้ำยาง สวนแห่งนี้จ้างแรงงานเพียง ห้า คนสำหรับตรวจสภาพและฉีดฮอร์โมนเอทิลีนใส่ต้นยาง
คือขนาดว่าตอนนั้นราคาลงมาถึง สิบห้า บาท เราก็ยังอยู่ได้เราก็เราก็ยังเหลือฮะยังเหลือยังคุ้มเพราะว่าหนึ่งเราประหยัดต้นทุนเรื่องเรื่องค่าแรงงานเนาะแล้วก็เรื่องอุปกรณ์เนี่ยเราไม่ต้องคือทำแล้วเราไม่ต้องจ้างไม่ต้องไม่ต้องแบ่งครึ่งไม่ต้องแบ่งใครเราสามารถที่ว่าบริหารจัดการของเราได้ถึงแม้ราคายางมันจะตกต่ำใช่ไหมแต่ว่าของเราเนี่ยปริมาณยางของเราเยอะกว่าอยู่แล้วเพราะเราใช้อุปกรณ์พวกนี้ฮะ
หลังจากลงพื้นที่ศึกษาการเจาะน้ำยางด้วยวิธีนี้ ผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์เศรษฐกิจยางพารา นักวิชาการด้านกีฏวิทยาและด้านจุลชีววิทยาประเมินว่า ปริมาณน้ำยางจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ตามความสมบูรณ์และอายุต้นยาง ยิ่งถ้าทำควบคู่ไปกับการบำรุงดิน เช่นปลูกพืชคุมดิน และเพิ่มธาตุอาหารด้วยการใส่ปุ๋ยหมัก ก็จะยิ่งช่วยลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตได้อีกมาก
คือมันต้องร่วมกันทุกฝ่าย โดยอย่างยิ่งภาครัฐนะฮะซึ่งงานวิจัยของผอ.พนัสแพชนะกับดรสมยศสินธุรหัสเรื่องการใช้ระบบเจาะแล้วก็ใช้ฮอร์โมนเอทิลีนเข้าไปนะครับ จริงๆแล้วมันทดลองจากศูนย์วิจัยยางสุราษฎร์ธานี แล้วก็มีการเผยแพร่ออกไป ปัจจุบันนี้สำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางก็มีการฝึกอบรมพนักงานให้มาแนะนำเป็นทางเลือกทางหนึ่งให้กับเกษตรกรว่า ถ้าเราไม่กรีดนะเรายังมีวิธีอีกวิธีหนึ่งที่มีประสิทธิภาพคือระบบเจาะอีกอันหนึ่งก็คือเอกชนนะผมมองว่า รัฐคงดูแลได้ไม่หมดนะเอกชนต้องมีส่วนเข้ามาเอาเทคโนโลยีนี้ไปส่งเสริมด้วยนะโดยที่ ต้นทุนไม่สูงมากนักนะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การเผยแพร่วิธีการที่ดีกว่าเดิมเนี่ยออกไปได้รวดเร็วและกว้างขวางยิ่งขึ้นครับ
การแบ่งพื้นที่เพื่อสลับเจาะเป็นอีกวิธีที่ช่วยให้ต้นยางฟื้นตัวได้เร็ว ให้น้ำยางมาก และยังสามารถบริหารจัดการแรงงานได้ง่าย นักวิชาการและชาวสวนที่นี่เชื่อว่า หากระบบเจาะได้รับการสนับสนุนอย่างจริงจัง จะช่วยยืดอายุการโค่นต้นยาง เพราะวิธีนี้ช่วยให้ต้นยางผลิตน้ำยางเพิ่มขึ้นได้หลายสิบปี ท่ามกลางสถานการณ์ราคาที่ผันผวน เทคโนโลยีนี้จึงเป็นอีกความหวังที่ช่วยให้เกษตรกรชาวสวนยางพารามีความมั่นคงทางรายได้ อังสนาวงษ์เจ๊เซม ไทย พี บี เอส รายงาน
และทั้งหมดคือชั่วโมงทำกินในวันนี้นะคะ ช่วงนี้เราสองคนพร้อมทีมงานสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ